ก็รู้แหละว่าอยากดูบักดุกอ่ะจัดให้อีกหนึ่งคลิปนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยไม่อยากให้แว้นกันหรอกนะไอ้พวกรถเล็กบิ๊กไบค์ก็ไม่ค่อยอยากให้ขับนะทุกวันนี้พี่ก็ขี่รถเริ่มไม่ค่อยห้าวแล้วถามว่าทำไมถึงไม่ห้าวก็เสียเพื่อนเสียน้องไปหลายคนนะครับวันนี้พามาขี่ชิวๆเส้นหลังเขื่อนนะครับอ๋อ โอ้โห แรงจังหนับรถรถพี่วิ่งสามร้อยอ่ะน้องๆนะหลายๆคนบอกอยากจะมีบิ๊กไบค์นะครับก็แล้วก่อนจะไปมีกันก็อยากจะแนะนำว่าให้ไปเรียนการขับขี่นะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ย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  โอเคครับขอกราบสวัสดีสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวรุ่งทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็พบผมอีกแล้วสจแอลฟอร์ตบักนะครับผม คนดู ก็รู้แหละว่าอยากดู บักดุกอ่ะ จัดให้อีกหนึ่งคลิปนะครับผมก็ ก็นานๆทีจะลงทีนึงนะครับก็เดี๋ยวจริงๆแล้วเนี่ยไม่อยากให้แว้นกันหรอกนะไอ้พวกรถเล็กเนี่ย บิ๊กไบค์ก็ไม่ค่อยอยากให้ขับนะ อยากให้คนดูขับรถยนต์เพราะว่า มันอันตราย นะครับเพราะพี่ทุกวันนี้พี่ก็ขี่รถเริ่มไม่ค่อยห้าวแล้วถามว่าทำไมถึงไม่ห้าวก็เพราะมันเดี๋ยวเดี๋ยววิวโคตรสวยอะครับไม่ได้แอค ถามว่าทำไมถึงขี่รถไม่ค่อยห้าวแล้วก็เสียเพื่อนเสียน้องไปหลายคนนะครับก็ รู้สึกว่ามันจะเปลี่ยวใจนะแต่ก่อนที่จะไปดูคลิปวิดีโอของพี่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกด subscribe พี่ด้วยครับกดแชร์ลง Facebook กดแชร์เพื่อนๆได้ดูด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมผลิตภัณฑ์ถ้าอยากจะซื้อผลิตภัณฑ์พี่ของพี่ใช้แคมชาร์ปอะไรก็หลายๆแต่น้ำยาขจัดคราบนะ add ไลน์ แอท เอส เจ สิบเอ็ด สิบสอง พร้อมจำหน่ายแล้ววันนี้นะครับผมอย่าลืม add ไลน์กันไปด้วยนะมา เนี่ย วันนี้พามาขี่ชิวๆเส้นหลังเขื่อนนะครับก็ อันนี้จะเป็นเส้นหลังเขื่อนอีกอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมเพราะว่าไม่ค่อยได้มาเยสรถสไลด์โคตรโก้ เยสดูเดี๋ยวยังเอา นะก็เลยเราคนบอกว่าพี่แบงค์เมื่อไหร่จะซื้อรถสไลด์เดี๋ยวกูซื้อแม่งเลยซาดนะครับผมรถสไลด์มันค่อนข้างที่จะราคาสูงนะ จะถามว่าใจพี่ใจซื้อหรือเปล่าพี่ พี่ใจเสมอนะพี่ซื้อแหลกลานแหละนะตราบใดที่พี่ยังมีกำลังหาเงินได้บางคนบอกทำไมรวยจังเปิดธุรกิจที่บ้านหน่อย เดี๋ยวทำคลิปให้ดูนะครับเพราะว่าเคย เคยทำไปให้ดูแล้วทีหนึ่งใช่ไหมพี่มีหอพักอยู่ทั้งหมดสี่ตึก สี่ตึกนะ แต่ตึกสองตึกสามมันจะเป็นตึกเล็กนะครับตึกละสิบห้องนี่แหละ นะมันไม่ใหญ่มากนะครับผมก็ตึกใหญ่ก็หลายห้องยี่สิบสามสิบห้องนะครับประมาณนี้ ก็ทำธุรกิจหอพักมาตั้งแต่เข้าวงการใหม่ๆตั้งแต่ยังเป็นวุ้นนะครับวุ้นวงการครับผมประมาณนั้น ก็ทำมานานแล้วแล้วก็ยังมีอีกหลายธุรกิจที่ ยังไม่ได้เคยเผยแพร่ให้น้องๆดูแต่ถ้าอยากจะ รับรู้ก็เดี๋ยวบวกหนึ่งกันไว้เดี๋ยวทำให้ดูว่า พี่เนี่ยทำธุรกิจอะไรบ้างนะครับเพราะว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหลายอย่างแล้วก็พี่แบงค์เทรดคริปโตเคอเรนซีใช่ไหมบอกใช่ครับ พี่ก็เล่นคริปโตด้วยนะครับ เอ็น เอฟ ที พี่ก็เล่นนะครับแล้วก็เจ็บไปเยอะได้มาเยอะเจ็บไปเยอะก็ แล้วแต่จังหวะนะครับผมมันจะบอกเลยว่าพวกนี้มันเป็นจังหวะนะครับก็ไม่อยากแนะนำน้องๆนะครับผมทุกการลงทุนมีความเสี่ยงก็ต้อง ศึกษากันดูให้ดีนะครับกราฟนะครับว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ไม่อยากจะสอนนะ ก็มันจะมีคืออยากจะแนะนำว่าให้ไป ติดตามกลุ่มฝรั่งฝรั่งเวลามันมีปัญหาอะไรเราจะรู้ก่อนเพื่อนเวลาโดดเราจะได้โดดทัน อะไรประมาณนี้ครับมันมันหลายๆอย่างนะเรื่องคริปโตมีคนถามพี่มาเยอะมาก นะครับเล่นตั้งแต่สมัยซีแพนซีคาซีบอม ตั้งแต่สมัยนู่น ก่อนหน้านั้น พังพินาศกันไปโอ้ก็ มันก็ค่อนข้างได้จะ ผ่านมานานนะฮะก็ประมาณนั้นแหละน้องๆอย่าไปหาเล่นเลย หาเล่นไฮโลดีกว่า <laughs> หยอกหยอกมาดิ เนี่ยเป็นไง เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย มึงก็เลี้ยวเข้าซ้ายไปดิไอสัตว์
ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก
โอ้มึงแซงนานมากเลยอ่ะ ผมไม่อยากจะด่าหรอกแม่เดี๋ยวกูเลี้ยวกลับด้วย มึงออกคือมึงแซงพ้นแล้วมึงก็เข้าไปดิ แม่งจะบวกกูอีกแล้วอ่ะ ขับรถอ่ะแล้วเส้นแม่งเส้นทึบห้ามแซงอ่ะเมื่อกี้มันอยู่ในช่วงโค้งอ่ะกูพูดถูกป่ะ <laughs> แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะก็ก็ ขี่รถกันก็ดู ให้ดีหน่อย อะไรนี่ขนาดบิ๊กไบค์นี่ขี่แบบ ชิดซ้ายนะปกติพี่ไม่ชิดซ้ายนะพี่ชิดขวาเลยนะพี่ขี่เร็ว นะ นี่ก็สายขี่แบบว่าเป็นเด็กดีนะเอานะอืมถ้าเป็นเด็กไม่ดีนี่พี่บอกเลยทั้งเส้น อยู่งี้หน้าร้อยทั้งเส้น ประมาณนั้นแหละเพราะว่าพี่เนี่ยมันเป็น อันดับหนึ่งของวงการ ยกหน้า อันดับหนึ่งวงการแบนโค้ง อันดับหนึ่งทุกอันดับหนึ่งอ่ะกูเป็นอันดับหนึ่งตลอดแหละเออกูก็ไม่รู้เหมือนกันคือกูเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เข้าใจไหมน้องๆนั่นแหละนะ นี่ขายอะไรกันเนี่ย ซื้อไปฝากแม่ฝากลูกฝากเมียเลย ปลาแห้ง โอ้โหอยู่บ้านกูมีเพียบเลยนะยังแดกไม่หมดก็ยังไม่ซื้อแล้วกัน ไปขี่กันชิวๆอ่า โอ้โห แรงจังหนับรถรถพี่มันวิ่งสามร้อยอ่ะน้องๆนะอืม มันแรงอ่ะมันวิ่งสามร้อยอ่ะ ไม่ได้โม้นะนี่โอ้โหดูดิครับช่วงเย็นๆเขื่อนก็จะประมาณนี้ สวยงามนะครับ โอ้โห จ้าบมาก แถวนี้นี่เขามีไม่มีสาวๆหรือว่าไม่มีอะไรเลยเหรอ หรือแบบโอ้โหนี่ไงยัดโดคนละมัด เพศเดียวกับกูแน่เลยดูจากทรงละ อืม อืมเข้าโค้ง พามาหลายๆคนก็อยากจะเฮ้ยสวยมากเดี๋ยวต้องมาแวะหลายๆคนบอกอยากจะมีบิ๊กไบค์นะครับก็ พี่สนับสนุนให้มีได้นะครับแต่ไม่สนับสนุนให้ขี่เร็ว หรือไปหัดยกล้อขี่กวนส้นตีนเหมือนพี่นะครับผมพี่เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีให้กับน้องๆนะครับ แต่พี่อยากให้น้องๆเห็นว่ามันจะไปประมาณนี้ยกล้อก็จะเป็นประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย เออแต่ไม่อยากให้ไปทำเองกลัวพวกมึงล้มนะครับกลัวพวกมึงเอารถกันไม่อยู่เพราะรถมันค่อนข้างที่จะคันหนัก มันค่อนข้างที่อันตรายนะครับคือจริงๆกูเองกูก็ไม่อยู่หรอกนะครับแต่ กูก็ ขี่ให้มันอยู่ในสถานะแบบว่าที่เราไหวอ่ะเออประมาณนั้นแหละ แล้วก่อนจะไปมีกันก็อยากจะแนะนำว่าให้ไปเรียนการขับขี่นะ เพราะว่าเห็นหลายคนแล้วไอ้เหี้ยไม่พ้นอยู่ดีๆอยู่ดีบานโค้งบานโค้งลงไปนี่ไปเลยอย่างเงี้ย เออแบบพาเด็กหัดใหม่ไปออกทริป เข้าโค้งเข้าโค้งลึกๆชันๆบางทีเขาเอาไม่อยู่อย่างเงี้ยเขาไม่รู้อะไรว่ารถมันเทน้ำหนักไปทางนี้จะไปทางไหนไปลงข้างทางพี่เห็นเยอะมากเลย ใน TikTok ใน YouTube เนี่ยแบบ ขี่ๆอยู่ตัวเองอะรอดแต่น้องไม่รอดไอ้เหี้ย มึงแม่งจะพาเข้าไปตายเหี้ยเงินซื้อรถก็เท่าไหร่ยังผ่อนไม่หมดรถเละเทะ นะเรียน ไปเรียนเถอะเข้าคอร์สเรียนการขับขี่บิ๊กไบค์การใช้รถที่ถูกต้อง ถามว่าแล้วมึงพูดเนี่ยมึงเรียนไหมไม่ได้เรียนอืมกูไม่ได้เรียนแต่สุดท้ายกูก็มาเรียนอยู่ดีนะครับก็กูไม่ได้เรียนตัวต่อตัวแต่กูเรียนออนไลน์นะครับเขาก็สอนออนไลน์แล้วกูก็มีทักษะแล้วคือพี่ไม่ได้เรียนเลยตอนแล้วก็หัดขี่ขี่จนเป็นจนเก่งแต่พี่โชคดีที่ว่าพี่ไม่ล้มไง แต่ถ้ามึงไม่โชคดีมันกูนี่งานหยาบเลยนะ นี่ ขึ้นเขาข้อควรระวังของรถบิ๊กไบค์คือถ้ารถติดแบบนี้มึงจะต้องเลี้ยงคันเร่งให้เหมาะสม ลงไปแม่งเกียร์หนึ่งเลยถ้ามันช้าเออแล้วก็อย่าไปใกล้รถใครมากข้างข้างหน้าทั้งข้างหลังนี่เป็นไงเป็นกูสอนดีไหมเออเพราะว่าไม่รู้ว่ารถแม่งจะไหลลงมาชนมึงหรือเปล่ารถมึงหนักนะมึงเอาขึ้นไม่ได้นะ แล้วก็เลี้ยงคันเร่งไปไม่ต้องกำคลัตช์เดี๋ยวคลัตช์ไหมอ่าเบรกก็ไม่ต้องไปเลียเบรกใช้ engine ใช้ engine ยังไงก็คือใช้เกียร์ไง อืมเวลาลงเขาก็ถอนเกียร์แม่งหึ่งหึ่งหึ่งใช้ engine เบรกไม่พังหรอกรถมึงอะไอสัตว์มันออกแบบมาก็จะขายมึงได้นี่กูบอกเลยว่ามันขี่แบบโหดร้ายทารุณกรรมเบิ้ลรอบตัดอะไรเงี้ยมันออกแบบมาสุดแล้วนั่นแหละ สวัสดีครับอย่าเดา ว่านั้น ใช้ไป engine เบรกอย่าไปกลัวนะไม่เปลืองเบรกด้วย ประมาณนั้นตรงนี้ก็เป็นช่องเขาขาดนะครับก็ขออนุญาตผ่านทางนะครับพ่อปู่ครับสาธุตรงนี้คือศาลเจ้าปู่หลุบนะครับก็ที่นี่ก็ถือว่าขลังมากครับ แอดนนสั่งประตูสู่หนองบัวลำพูอ๋อ ตรงนี้คือประตูสู่หนองบัวลำพู คือ กูอยู่ขอนแก่นมันเป็นมันเป็นเส้นระหว่างหนองบัวขอนแก่นเนี่ยตรงนี้มันที่มาขี่เอนดูโรกันจำได้ไหมคนดูเออตรงนี้เขาจะมาขี่เอนดูโรกันนะแต่ว่าพี่ไม่ได้เข้าทางนี้พี่เข้าทางข้างหน้าเดี๋ยวพี่ชี้ดูพี่เข้าทางไหน น้องๆบอกว่าอยากดูเอนดูโรนานแล้วไม่เห็นทำคลิปขี่ป่าขี่เอนดูโรให้ดูบ้างเลยเดี๋ยวจัดให้ ตอนนี้คือพี่เลอมันมันขายรถแดกไปแล้วเดี๋ยวดีๆมันก็ไม่เล่นแล้วก็น้องๆก็อยู่ในช่วงปั้นรถกันมันก็ยังไม่เล่นกันก็เลย ถ้ากูจะไปคนเดียวก็โหดโพดอ่ะถ้าอยากให้พี่เข้าป่าคนเดียวเม้นเลยเดี๋ยวกูพาไปเอางี้อะ ขี่คนเดียวเนี่ยเอนดูโรคนเดียวแบกน้ำมันแบกข้าวไปแดกเนี่ยอะเดี๋ยวทำคลิป survivor ให้ดูเลยอะ อยากเห็นบวกเลยเดี๋ยวพาไปเอางี้ นี่แหละทางเข้าเราอยู่แถวนี้แหละเนี่ยแถวนี้แหละกูก็ไม่รู้ตรงไหนนี่นี่นี่ทางเข้าอย่างเงี้ย เนี่ย มันจะไปทะลุป่าไปทั่วเลยพี่บอกเลยว่าโคตรมันนะครับแล้วพี่ จำทางไม่ได้แล้วด้วยแต่ก็ไปได้ถ้าอยากดูเดี๋ยวจัดให้คลิปเขาเรียกว่าเอนดูโรเข้าป่า แล้วก็อยากให้ขี่แบบไหนบอกอยากให้ไปขี่เรือหรือขี่อะไรเงี้ยบอกมันค่อนข้างที่จะมีทริปปล่อย แต่ว่าพี่ไม่ได้ลงชื่อไปกับเขาเดี๋ยวพี่จัดการให้นะครับ ประมาณนั้นแหละแล้วก็พวกร่างเดิมเออพวกหลักเดิมหลักอะไรเดี๋ยวทำให้ดูนะครับก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็พามาขี่รถชิวๆพูดบ่นไปเรื่อยแหละนะนานๆทีเฮ้ยแซมสวัสดี พวกเองเนี่ยมันเกี่ยวกาดที่เดินกลางถนนเดี๋ยวกูเสิร์ฟแม่งเลยฮันแน่เห่าด้วย เออไปครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยนะครับอย่าลืมเบิ้ลรอบตัดกันด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ